ครับเมื่อนี้มาเบิ่งวัดบ้านกันตรวจหนองสำราญนะครับ ซึ่ง เป็นวัด น้อยๆนะครับถือว่าน้อยก็บ่แม่นนะครับ พื้นที่ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ ก็มีพระภิกษุสามเณรอยู่อาศัยสี่หารูปพระเจ้าวาดนะครับ มีหอระฆัง มี สถานที่ต้นไม้ร่มรื่นดีนะครับเป็นปลูกต้นยางไว้หลายนะครับ หรือวัด ก็บ่ได้แตกต่างจากบ้านไปเลยนะครับ มันก็มีวัดจนวัดรวยนะครับ บางวัดก็รู้สึกว่าแลนแค้นนะครับ ยากจน ความเป็นอยู่ก็อัตคัดลำบาก คนคือกันนะครับ บางคนก็ อัตคัดลำบากนะครับ บางคนก็รวยรวยนะครับ วัดคือกัน ฉะนั้นวัดกับคนในเบื้องแล้วก็บ่ได้แตกต่างกันนะครับ เพราะว่า เว้าตามหลักในทางพุทธศาสนาก็คือ บุญวาสนาของแต่ละคนมันบ่คือกันครับ บางคนเฮ็ดหยังน้อยๆก็รวยนะครับ บางคนเฮ็ดหยังต่างๆก็รู้สึกว่ายากติดขัด ขัดข้องไปหมดนะครับ เพราะว่าอุปสรรคต่างๆ เบิ่งวัดผ่านการตรวจล่ะ ขนาดกุฏิลมกุฏิถล่มนะครับ การบริจาค ที่เข้ามาก็น้อยๆนะครับ อันนี้ นี่เขาจึงว่าบุญวาสนาของแต่ละคนบ่คือกันนะครับ บางคนก็ร่ำรวยเฮ็ดหยังต่างๆก็รู้สึกว่าราบรื่นนะครับ ชีวิตของบางคนบางท่านก็เต็มไปด้วยอุปสรรค ต่างๆนานามากมายก็บ่ได้แตกต่างกันบ่ได้นะครับ วัดคือกันนะครับ ก็บ่ได้แตกต่างจากชาวบ้านครับ บางทีบางแห่งก็ก่อนที่สำเร็จได้ก็โอ้ย ต้องใส่กำลังเจ้าของเองนะครับจ้างก็บ่มีเงินจ้างนะครับ อันนี้คือสภาพสภาวะความเป็นจริง ของ สังคมทั่วๆไปนะครับ ก็ขอถือโอกาสนี้ แจ้งข่าว บอกข่าวไปยังพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ คิดว่าโอ้มีเงินมีทองพอที่จะ ซอยทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับก็มาเบิ่งที่วัดบ้านกันตรวจหนองสำราญนะครับ ถือว่า เงินทุกบาททุกสตางค์ก็คือสิได้มาสร้างตัวนี้นะครับ เบิ่งวัดบ้านกันตรวจ นี่แห้งพระทั้งนั้นนะครับ มีพระอยู่ สี่หาองค์ รวมพระเจ้าอาวาส มาเบิ่งกุฏิเจ้าอาวาสนะครับ ผู้ใดบ่ท่านเคยเห็นกุฏิเจ้าอาวาสวัดบ้านกันตรวจหนองสำราญนะครับโอ้สุดยอดเลย เออ ตั้งแต่กุฏิพังมานี่นะครับ กุฏิเก่าก็สร้างมาแล้วเปิดพัดลมไว้ตลอดเลยนะครับ อ่ะ อยู่ไป อยู่ได้แบบใดนะครับถือว่าเป็น ความสามารถในการอยู่ นะครับ ทั้งๆที่การศึกษาของท่านกับตอนนี้กับปริญญาโทก็จบแล้วนะครับ แต่ว่ากะได้มาอยู่ที่วัดบ้านกันตรวจหนองสำราญนะครับเบิ่ง สถานที่วัดก็คือคนนะครับ มันมีรวยมีจนคือกันนะครับบางวัดก็รวยรวย บางวัดก็จนจนนะครับบางวัดเฮ็ดหยังต่างๆก็ลำบากนะครับต้องใส่แรงพระ บางวัดเพิ่นก็บ่ใส่แรงพระบ่ได้ใส่แรงเงินนะครับ มีเงินแล้วก็ถ้วยเอาถ้วยเอานะครับเฮ็ดไป โอ้ ครับจากกุฏิเพิ่นได้สร้างไประยะหนึ่งนะครับ ครับพอดีถือพายุลมพัด บวชเข้ามาอยู่นี่เพิ่นก็ได้ ใส่กำลังที่มีอยู่นะครับมาซอยกันสร้าง เทคานอ่า บ่ฮู้จักว่างบใส่ไปเท่าใดนะครับให้แต่ว่ามีปูน ให้แต่ว่ามีเหล็กดำเนินการได้
มีของมาก
อ่าให้แต่ว่ามีของมาเดินเลย เออสุดยอดนะครับ นี่ก็ถือว่า วัดนี่ก็สร้างมาโดนเติบแล้วนะครับ แต่ก็ ถือว่า มันเป็นบางช่วงบางตอน เดี๋ยวมาอยู่ที่วัดบ้านกันตรวจนะครับ กันตรวจหนองสำราญ กุฏิเก่ากับที่พายุพัดถล่มไปนี่ก็ ถือว่าในก็สร้างหลายปีเป็นสิบปีขึ้นมั้งตอนนั้นเนาะ
แม่นแล้ว
เป็นสิบปีก็บ่ทันแล้วนะครับ เทวดาก็เลยพังถิ่มซะว่าบ่แล้วง่ายเหลือ
ลมลมมาลงก่อน
ลมมันบ่เอาลงจากเทือดอกมีแต่เทวดาเลยคือสิเอา พังถิ่มไปว่าเฮ็ดบ่แล้วจักเทือ เพิ่นก็เลยพังถิ่ม อันนี้ตัวนี้คือสิเทวดาพังยากเลยที่นี่ <laughs> ใส่ปูนเลย เฮ็ดให้มันคงไปเลยนะครับ
อ่าน
ถือว่าสุดยอดเลย
อ่านทำปันตอนนั้นทำกันกันคอนโด
โอ้ยข้านมาตรฐานเลยนะครับนี่เฮ็ดเป็นกุฏิเจ้าอาวาสนะครับเพิ่นเห็นกุฏิเจ้าอาวาสอยู่แบบกระตอบแห้ง อยู่แบบโกโลโกโสแห้งเพิ่นก็เลยอยากเฮ็ดอ่านี่ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นอยากเฮ็ด อาคารเป็นอาคารปูนนะครับ มีเงินเท่าใดก็เฮ็ดไปเท่านั้นนะครับ
เออเฮ็ด
อ่าถ้ามีเงินเข้าไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องบริจาคเรื่อยๆเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะหลวงพี่
แม่น
เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ขาดคือกัน <laughs> บ่เหลือ โอ้ดีใจนะครับอาจารย์ ประดิษฐ์เพิ่นอยู่วัด บ้านกันตรวจหนองสำราญได้ ฮะนิมนต์หลวงพ่อ เออถือว่าใช้ได้นะครับ